ตัดขึ้นเลยนะคะให้เวลาอีกห้านาทีมาดูเด็กไทยผาดโผนเสี่ยงตายบนแผ่นไม้กระดานถังตั้งฉากตรงๆเก้าสิบองศา นี่คือลีลาของนักแสดงสองมือไม่สัมผัส handle handle ไม่มีความหมาย มีความสามารถนั่งไขว่ห้างกับขี่นั่งขัดสมาธิกับขี่ ยืนข้างรถกับขี่สองแขนกางออกกอดอกยกมือไหว้โบกมือทักทายผู้ชมที่อยู่ด้านบนปากถัง อันนี้ความสามารถพิเศษเฉพาะตัวบวกกับหัวใจเกินร้อยใจไม่กล้าใจไม่เกินร้อยอันดับแรกนี่แสดงไม่ได้นะคะ
โอ้โหพี่ประสานนี่คือพอดูดูไปมันมันความรู้สึกต่างจากตอนที่โตโต้ขึ้นไปเสาไฟฟ้าห้าสิบ สามสิบสี่สิบเมตรเลยนะ
อืมอืมอืม
คือมันเสียวๆคนละแบบยังไงไม่รู้อะพี่
อืมอืม
อันนี้มันดูเหมือนแบบ
มันรู้สึกว่ามันไม่มีสิทธิ์พลาดนะ
ครับ
โนดูแล้วเป็นยังไง
เพราะอย่างใช่เพราะอย่างอันนั้นนะคะเห็นมันจะมี safety ใช่ไหมมีอุปกรณ์อะไรแต่นี่คือมือเปล่าขึ้นบนรถแล้วก็แบบ
อืม
ไม่มีอะไร safe ครับไม่มีอะไร safe
ไม่มีอะไร safe เลยนะ
นั่นน่ะสิไม่มีใช่ไหมคะ
เดี๋ยวผมถามคำถามแบบง่ายๆก่อนที่คน
ไม่มีครับ
ค่ะ
ต้องสงสัยก่อน
ค่ะ
มันทำไมมันไม่หล่นเออ
อ่า
เออ
ทฤษฎีเหมือนวิทยาศาสตร์ครับเป็นแรงเหวี่ยง เป็นแรงเหวี่ยงเหมือนเราเอาลูกปิงปองไว้ในกระป๋องแล้วก็ลองเหวี่ยงเหวี่ยงลูกปิงปองก็จะขึ้นมาเหมือนกันอย่างเงี้ย
เออ คือใช้
อืม
แต่ทีนี้แต่นี้เราใช้แรงรถบิด
ความเร็วเนาะ
ค่ะ
แทน
ครับอืม
อ๋อ
อ๋อ
มันต้องมีความเร็วระดับหนึ่งใช่ไหมพี่ตุ๋ยเออคือต้อง
ใช่ครับ แรงเหวี่ยงอาศัยการทรงตัวของเราครับ
เอออ๋อ
อืมอืม แล้วตัวอยู่บนนั้นต้องบิดความเร็วสักเท่าไหร่ครับ
ไล่หมดครับ ก็ไล่
ไล่หมด
ได้หมด
ตั้งแต่หนึ่งสองสามก็ไล่ตามเกียร์ไปเรื่อยๆครับบิด
แล้วความเร็วสูงสุดที่ใช้ที่จะประคองตัวเองให้อยู่ข้างบน
ค่ะ อืม
ข้ามมอเตอร์ไซค์ก็อยู่ราวๆน่าจะแปดสิบขึ้นนะครับ
อ๋อครับ
อืมไม่เวียนหัวเหรอคะ
ไม่เวียน
<laughs> เพราะมันวนอยู่อย่างนั้นอะ
เออมันขับไปขับมานะ
เออเนาะเหมือนโดนสั่งให้
ใช่ไหม
เวียนเวียนเวียนครับเวียนเวียนแล้วอย่างอย่างถ้าเราขี่นานๆอย่างเงี้ยถึงเป็นแล้วเวียนขี่นานๆเปลี่ยนท่านั้นท่านี้ก้มเงยหน้า
ปั่นจิ้งหรีดตลอดเวลา เวียนใช่ไหม ครับ
รู้สึกจะเวียนหัวเหมือนเราปัดจิ้งหรีดขึ้น
อ่า
แต่นี้
อืม
แล้ว
เราก็ต้องตั้งสติตั้งสติครับ
ค่ะ
โอ้แต่แต่จังหวะที่น่าจะช็อกคนดูก็คือพวกจังหวะ
อ๋อ
ปล่อยมือเนาะ
ปล่อยมือ
ใช่ใช่
ทำท่าเออ
ใช่ครับใช่ครับ
มีท่าไหนที่คนดูแบบโหกรี๊ดกราดเกรี้ยวกราวมากที่สุด
ส่วนมากจะขี่บิดขึ้นขึ้นลงเขาเรียกฝานบ่วง
ครับ
ค่ะ
ฝานบวบเหรอฝานบวบ
ฝานบวบ ทำไมชื่อยากจัง
เออชื่อมันแปลกๆเนาะฝานบวบ
เขาเขาเรียกเขาเรียกเขาเรียกอย่างนี้
ฝานบวบ
ขึ้นไปปากถังแล้วหักรถลงมาอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋ออ๋อคือไต่ขอบอยู่ดีๆแล้วทิ่มลงมาอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
อ๋อมันจะเหมือนรถตกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมถ้าเราเป็นคนดูอะไรอย่างเงี้ย
อ่าจะเหมือนจะเหมือนจะเหมือนรถ ขึ้นไปชนเขาแล้วแล้วก็หักลงมา
อ๋อ สมมุติเราชะโงกดูอย่างนี้มันก็บุ๊บลงมาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
ท่านี้ถือว่ายากที่สุดด้วยหรือเปล่าครับ
ฝานบวบ
อันตรายที่สุดครับ
อันตรายที่สุด
อันตรายอันตราย
อืม